ไพ่อยากบอกอะไรไพ่สามใบ อยากบอกอะไรเราบ้างกับคนที่ผ่านเข้ามาเจอไพ่กระเด็นออกมาเอง โอ้ ไพ่สามใบนี้นะคะ ในช่วงระยะเวลานี้เนาะมันอาจจะมีเรื่องที่คุณไม่คาดคิด แต่เป็นเรื่องที่ดีนะ บอกไว้ก่อนเป็นเรื่องที่ดีนะคะ รับความรักความเมตตาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าจากคุณพ่อคุณแม่ ชีวิตคนมันไม่มีอะไรแน่นอน จากที่จนอยู่ก็อาจจะรวยเป็นเศรษฐีขึ้นมาได้เช่นกันนะคะ ในทางกลับกันก็เช่นเดียวนะคะ จากที่เป็นเศรษฐีอยู่หากไม่รู้จักพอเพียงพอประมาณตนในการใช้ชีวิต คุณก็จะมีสิทธิ์ที่จะเป็นคน ที่ ไม่มีทรัพย์สินเลยก็ได้นะคะ แต่ในที่นี้นะคะพระแม่โพธิ์ศพ ความอุดมสมบูรณ์ในทุกด้าน เป็นข้าวปลาอาหารหรือเรื่องของ ทุกๆด้านนะคะ เรื่องของคนรักก็เช่นกัน เรื่องของครอบครัวก็เช่นกันนะคะ จะมี ความเข้าใจในครอบครัวมากขึ้นนะคะไพ่ใบนี้เนาะ บ่งบอกว่าไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องอะไรก็แล้วแต่ขอให้คุณใช้สติตั้งมั่นในการใช้ชีวิตนะคะหมั่นสวดมนต์ภาวนาแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรบ้างนะคะ หรือว่าทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ด้วยนะคะ คุณก็จะได้รับผลแห่งบุญกรรมนั้นๆ เท่าทวีคูณ